แกฉันกลัวนะ ฉันกลัวหน้าลูกศิษย์ฉันมากเลยอ่ะแบบ หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วคะ เนี่ยดูดิดูหน้าน้องดิ วันนี้เราก็มาทำพิธีจบศิษย์กันนะคะ แบบ เราจะไม่บูลลี่ เราจะไม่บูลลี่น้อง เราก็มาทำพิธีจบศิษย์กันนะคะ ซึ่งทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะลืมทักทาย <laughs> มัวแต่ตกใจหน้าลูกศิษย์ อ่ะก็ ไปไม่เป็นเลย ก็สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ด้วยกันในเกม Moonlight Blade Mobile เซิร์ฟเวอร์ไทยนะคะ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนี่ย มีคนนึงทักมาในไลน์ว่า ตัวเธอไอ้ท่าเทพตกสวรรค์เนี่ยสวยไหม ซึ่งเราก็แบบเอ้ย กูก็ไม่มีว่ะ <laughs> เราก็ไม่มีว่ะแก ทีนี้เราก็เลยไปหาว่าไอ้เจ้าท่าเทพตกสวรรค์เนี่ยเป็นยังไง ทีนี้ปรากฏว่าสวยค่ะแม่ค่ะ คือท่าแบบอลังอ่ะคือท่าสวยอ่ะ แล้วแบบทำไมเธอต้องเอากิเลสมาให้เราด้วย <laughs> อุ้ยแล้วดูดิ แล้วมันน่ารักมากเลยแก อุ้ยร้องไห้แบบฝนตก <laughs> แล้วแบบ คือตอนที่ชุดเนี้ยออกมาเราก็เล็งเอาไว้แล้วแหละ เพราะว่าแบบเราอะดวงเกลือเนาะ แล้วคือชุดเนี้ยก็คือมีขายเลยไม่ต้องมาสุ่มว่าแบบเธอจะดวงปังหรือเธอจะดวงเกลืออะไรเงี้ย ก็เราก็สองจิตสองใจว่าแบบจะซื้อดีไม่ซื้อดีซื้อดีไม่ซื้อดีอะจนกระทั่งที่มีคนมาถามในไลน์ <laughs> เราก็เลย เอาวะ มันต้องมีแล้วแหละ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องครอบครองชุดนี้นะคะ อ่ะ เราไปที่ร้านค้านะคะ ไปที่แฟชั่น แล้วก็คอสตูม เทพตกสวรรค์ น่ารักจังเลยลูก อ่ะ เราจะซื้อเลยนะคะ นี่ แล้วก็กดยืนยันการซื้อ อุ้ย ซื้ มาแล้วท่าเทพตกสวรรค์เรียนรู้ท่าทางอุ้ยแก สวมใส่อุ้ยสวมใส่ทันทีค่ะสวมใส่ทันทีเลยลูก เราไปลองอีโมท่ามกลางสายฝนกันเลยดีกว่า อุ้ยมีผู้คน ยืนหุบร่มกันไม่ได้ยืนกลางร่ม ยืนหุบร่ม เราจะมาแสดงโชว์ท่าทาง ให้ผู้คนที่ยืนหุบร่มเนี่ยได้ดูกันนะคะ ไปที่ผู้เล่นเดี่ยวเนาะ เทพตกสวรรค์ไปค่ะแม่ค่ะ แล้วยืนบังอะมองไม่เห็นนะ <laughs> อย่าบังอย่าบังหนู นี่ไปที่โหมดถ่ายรูปนะคะ ดูท่าของน้องสิ มีคนมายืนดูด้วยมีคนมายืนดู แกมายืนดูเราแสดงเหรอ บอกเลยว่าท่าอลังนะคะเป็นแบบว่าคุ้มอ่ะ ได้ทั้งท่าทางแล้วก็แบบชุดน่ารักทรงผมน่ารักมากคือแบบว่า ทรงผมนี่เราเอาไปใส่ได้กับหลายชุดนะเดี๋ยวจะลองใส่ว่าเข้ากับชุดไหนบ้าง แต่คือฉันชอบท่าที่สุดแล้ว อุ้ยแสดงโชว์จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาย้อมสีชุดกันดีกว่าว่าสีไหนสวยนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยสีนี้สวยอ่ะสีนี้สวยอ่ะ อุ้ยน่ารักถ้าเอาทั้งตัว โอ้ถ้าเอาทั้งตัวเขาก็จะเปลี่ยน ด้านหลังผ้าอะไรก็จะเปลี่ยนใช่ไหม อุ้ยชอบสีเนี้ยคือแบบแบบแรกคือปิ๊งเลยอ่ะสีแบบม่วงๆชมพูชมพูเนี่ย
36อ่ะ36ละกัน อุ้ยน่ารักมากเลยลูกตังอุ้ย เราต้องทำเสียง2ด้วยนะเสียง3เสียง4อะ ยืนยันนะคะ อุ้ยยกสีชมพูนิ้ว เอามาแสดงโชว์อีกรอบหนึ่ง ให้ทุกคนที่ยืนตากฝนได้ดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้างท่าทางเทพตกสวรรค์ นี่ ต้อง The show must go on นะคะไม่ว่าฝนจะตกสักแค่ไหนเราก็ต้องแสดง ให้ผู้คนได้ดู สวยมากเลยอ่ะ มีนกบินด้วยนะเห็นไหม มีนกบินเข้ามาในฉากด้วยนะ มีนกบินค่ะความดีเทลของฉาก มีเรือมีเรือ น่ารักมากลูกค่ะ อุ้ยจบแล้วปรบมือ สวยนะคะก็อ่ะ เรามาลองเมื่อกี้เราย้อมสีแบบธรรมดาไปแล้วเนาะ เรามาลองดู สีแบบ พิเศษอ่ะ สีย้อมขั้นสูง
สีแดง เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง ดำ ขาว อุ้ยสีขาวก็น่ารักอะสีดำก็เท่นะ สีดำก็เท่นะ จริงๆมันปรับได้มากกว่านี้นะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังเล็งชุดนี้หรือสนใจชุดนี้อยู่เนี่ยหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังลดราคาอยู่นะคะใครสายแฟร์ต้องรีบไปตำนะคะก่อนที่เขาจะเอาลดราคาออก <laughs> สำหรับใครที่ชอบหน้านี้นะคะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะถ้ามีใครสนใจเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำหน้าน้องแจกนะคะแล้วก็คนที่คอมเมนต์ขอหน้าต่างๆเอาไว้ใต้คลิปเนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะไม่ได้ลืมนะถ้ามีหน้าที่ทำเข้ามาเยอะด้วยเนี่ยก็เลยอาจจะลงคลิปได้ไม่บ่อยนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้ามีแฟชั่นใหม่ๆหรือแฟชั่นชุดไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเอามาลงให้ดูนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ